มื้อนี้ยายหมวยสิพาพี่น้องมาลงหนองจับปลาอยู่ที่บ้านดอนใหญ่ บ้านดอนใหญ่หนองศิลาเด้อพี่น้องเด้อ หมู่ที่ 3 อันนี้เพิ่นก็กำลังจะลง กำลังตะหว่าน บ่ทันได้เห็นปลาเท่าใดดอกพี่น้อง คนก็มาหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเวลาเพิ่นได้ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ อันนี้เพิ่นก็มาเนาะนี่ อันนี้เพิ่นก็ยกยอเนาะ ว้าย อันนี้ก็มีฮอดยกยอเด้อพี่น้อง ยกยอก็มี แล้วก็เพิ่นก็มีเรือมีหยังเนาะ คนก็คือบ่หลายแฮงเท่าใดดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาก็บ่จักดอกพี่น้อง เพิ่นกำลังจะลงก็มี มันก็เล่นเป็นตาเย็นดีเด้อพี่น้องเด้อ พู้น เพิ่นหว่านแล้วพี่น้อง แต่เบิ่งตอนเพิ่นดึงขึ้นมันสิได้บ่ เดี๋ยวเพิ่นกำลังดึงแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังดึงแล้ว ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆ กันพี่น้อง ว่าสิได้บ่ จ้า เพิ่นกำลังดึง กำลังดึง แพนี้เพิ่นกำลังดึงขึ้นอยู่ เพิ่นคือขี่เป็นตาม่วนแท้น้อนี่เนาะ พู้นรถเพิ่นกำลังขนของมาเต็มอยู่พี่น้อง มีฮอดแพฮอดหยังเนาะ เบิ่งอันนี้เพิ่นสิได้บ่ เพิ่นกำลังดึงขึ้น เอา ขึ้นมาเบิ่ง ขึ้นมาเบิ่ง